สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเราและก็น้องปอลลี่นะฮะที่เมโทรคลินิกประตูน้ำสาขา
เมโทรคลินิกประตูน้ำครับ เพชรบุรี31ค่ะคุณพี่
มีกี่สาขา
มีสาขาเดียว
ยังไงไปไม่ถูกทักมันหน่อยได้บ้างกันน้องปอน
โอ้ยคุณพี่ค่ะเยอะแยะมากเลยในช่องทางของทางเรานะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ IG TikTok นะคะ Facebook หรือ
แน่นอนอ่าฮะ
Line แอดของเราได้เลย
หรือว่า walk เข้ามาอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเพชรบุรี
ซอยเพชรบุรี 31ใช่ค่ะแถวแถวประตูน้ำ
เท่านั้นนะฮะเราเปิดให้บริการวัน
วันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์ค่ะ
สำหรับใครนะฮะที่ดูภาพอยู่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้การอัปเดตทรงจมูก2
ปวดแขนมากเลยค่ะ
เดือน ต้องบอกว่าเคสนี้ต่างกับเคสที่แล้วยังไงน้องปอน
ก็มันเป็นเคสใหม่ฮะคุณพี่มันก็ต้องต่างอยู่แล้ว มันเวอร์มากคุณพี่ค่ะบอกเลย
ถือว่า ยิ่งกว่าประสบความสำเร็จ
ทำเทคนิค close แต่เหมือนได้ open
ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเกินความคาดหวังที่คุยกับน้องไว้เทคนิคนี้เป็นเทคนิคไหนนะคะน้องปอน
เทคนิคประจำของทางเมโทรคลินิกประตูน้ำเลยครับนั่นก็คือเทคนิค Customized S-curve ครับ
The best ของการศัลยกรรมเสริมจมูกที่นี่ถ้าสำหรับเคสนี้นะฮะเป็นเคสเสริมจมูกใหม่ทำมาแล้วเนี่ย2
The best ค่ะ
เดือนต้องบอกว่าปัญหาเดิมเนี่ยก็คือแบบอย่างที่ภาพที่เห็นเล่าปัญหาบางทีของน้องปอน
จมูกมันสั้นคุณพี่ขามันไม่รับกับสัดส่วนของใบหน้าจริงๆน้องเป็นคนที่มีจมูกอยู่แล้วใช่ครับแต่แค่มันแบบเวลาหันข้างหรือว่าหน้าตรงอย่างเงี้ยมันไม่มีมิติ
ประเด็นแรก ใช่ไหม อ่าฮะ หน้าผากได้คางได้แต่จมู่กตอนนั้นยังไม่ได้
ใช ใช่มันสั้น
อ่าฮะ
ก็เลยเข้ามาทำให้มันสมส่วนกับใบหน้านั่นเอง
อย่างที่บอกไปด้วยเทคนิคของ
Customized S-curve ครับ
เหมาะกับทุกคนเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไหมคะ
ทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นงานแก้งานใหม่เทคนิคนี้สามารถทำได้เลย
ทำไมมันถึงเหมาะกับทุกคนคุณ
ก็มันทรงมันสวยคุณพี่ขา
หนึ่งทรงสวย
ทรงสวยคุณหมอชำนาญใช่
แน่นอนคุณหมอประสบการณ์แน่น
ออกแบบเคสต่อเคสให้เช็คทรงด้วยค่ะแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นเรามีโปรแกรม
ออกแบบเคสต่อเคส อ่าฮะ
เนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมที่ออกแบบให้ท่านทราบเลยว่าทรงจมูกของท่านจะประมาณนี้โอเคไหม
เป็นสแกนเลย
ถ้าใช่ถ้าไม่โอเคปรับอีกได้
แน่นอนว่า
ก็คือปรับสดๆร้อนๆกับคนไข้เลย
คือเราจะเห็นตรงนั้นก่อนที่จะเข้าห้องORผ่าตัดเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยทำมาแล้วเนี่ยประมาณ
ถูกต้องค่ะ
90-80% 100% ด้วยซ้ำไปมันจะเป็นรูปแบบนี้นะ
ถูกต้องค่ะคุณพี่
คุณจะเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยทำไปแล้วเนี่ยทรงจมูกคุณจะประมาณนี้แล้วคุณหมอเนี่ยจะรังสรรค์ด้วยเทคโนโลยีต่างๆของเขาเนี่ยและเทคนิคพิเศษของที่นี่เนี่ยให้ออกมาตรงตาม reference ที่เราบอก
แล้วก็จะเห็นอีกทีหนึ่งคือตอนก่อนเย็บปิด ใช่ คุณหมอจะให้ดูทรงก่อน
ไม่ได้ ผีผ่าไม่ได้เย็บปิดแล้วจบเลยไม่ใช่
ใช่
เรามีให้ลูกค้าดูบอกว่าเอ้ยตายแล้วคุณคะอันเนี้ยทรงเนี้ยชอบไหมโอเคหรือเป่ล่าก่อนจะปิดนะแต่ร้อยทั้งร้อยคนไข้ทุกคนดูแล้วรู้สึกว่าเราบอกว่า
ใช สวย
ชอบแล้วค่ะคุณหมอ
พอแล้วค่ะคุณพี่
ก็ทำไปแล้ว2 เดือนเป็นอย่างไรบ้างครับน้องเต้
รู้สึก มีความมั่นใจมากขึ้นครับในการถ่ายรูปมุมข้างมุมตรงอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกมั่นใจมากขึ้นไม่เหมือนแต่ก่อนครับ
อือหือ ตอนนี้ครบ2 เดือนแล้วเนาะ
ใช่ครับ
คือจริงๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเข้าที่แล้ว complete เนี่ยประมาณช่วงวันไหนหรือเดือนไหนครับ
ก็เดือนแรกก็เห็นผลแล้วครับผม
อือหือ
ก็ช่วง14วันก็รู้สึกเห็นผลแล้วตอนที่ถอดเฝือกก็เห็นเริ่มเห็นทรงแล้วครับผมก็รู้สึก
อือหือ ชอบใดๆ
ชอบครับผมใช่ครับผม
คือส่วนตัวเนี่ยน้องเต้บอกเลยเมื่อกี้ว่าที่เนี่ยดูแลดีมากแล้วก็ประทับใจมากดูแลยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ดูแลทั้งก่อนทำตอนทำแล้วก็หลังทำครับผม
อือฮึ คือมันชอบตรงที่ว่าเขาไม่เทเคสทิ้งเคสใช่ไหมที่เราให้ฟัง
ใช่ครับผมดูแลจนจบเคสเลยครับผม
ต้องบอกว่า after care ที่นี่นะฮะคือดูแลทุกเคสเลยนะฮะขอดูอีกมุมนึงหันด้านขวาพี่นะครับ
ใช่ครับ
สำหรับใครนะฮะที่บอกว่าทำจมูกไปแล้วเนี่ยเฮ้ยมันจะโป๊ะไหมจะสาวไหมมันจะตรง ref ไหมหรือว่าทำไปแล้วเนี่ยมันจะเข้ารับกับหน้าไหมคือเคสเนี้ยน้องเข้ามาเนี่ยบอกว่าคือขอทรงที่มันรับเข้ากับหน้ามากที่สุดแล้วทรงเนี่ยแบบมันไม่โป๊ะไม่ปลอมคุณหมอก็เลยแบบเลือกเทคนิคของ Customized S-curve ไปให้นะฮะคือตอนนี้คุณ slope ดีมากแล้วแบบทรงแบบไม่มีโป๊ะเลยนะฮะน้องเต้มีคนมาถามหรือว่าแบบเวลาไปเที่ยวใดๆมีคนทักว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทรงจมูกสวยขึ้นใด
ก็มีคนถามครับผม
ๆต้องบอกว่าทรงเนี้ยคือแบบมันใช่และเหมาะกับน้องเต้มากที่สุดนะฮะจากที่คุยกับน้องเขาทักว่ายังไงล่ะคนเมื่อคืนน่ะ
ก็ ไปทำจมูกมาเหรออะไรเงี้ยหน้าเปลี่ยนไปเงี้ยครับ
มันไม่ได้มีแค่นี้น้องปอนจริงๆอ่ะ
ใช่
มันทักมากกว่านั้นสำหรับใครนะฮะที่สนใจจะศัลยกรรมเสริมจมูกหรือว่าศัลยกรรมตาสองชั้นปากกระจับเสริมคางอะไรก็แล้วแต่นะฮะสามารถทักเข้ามาได้ที่เพจเมโทรคลินิกประตูน้ำทางช่องทาง Facebook Instagram TikTok หรือว่า walk เข้ามาได้ที่ซอยเพชรบุรี31นะครับใครที่มีปัญหาตรงไหนเนี่ยสามารถทักมาถามในส่วนของ After Care ได้ตลอดเวลาแล้วก็ใครที่มี plan จะศัลยกรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสริมจมูกอย่างที่บอกไปตาสองชั้นก็ดีคางก็ดีหรือใครที่อยากจะเสริมหน้าอกนะฮะหรือว่าอยากจะปรับรูปหน้าเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่การศัลยกรรมเป็นการฉีดก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะฮะในช่องทางของเมโทรคลินิกประตูน้ำทุกช่องทางเลยวันนี้ทิ้งท้ายไปด้วยทรงจมูกหล่อๆของน้องเต้นะฮะอัปเดตครบ2เดือนสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่า3เดือนเป็นยังไง4เดือนเป็นยังไงเนี่ยรอติดตามได้เลยนะฮะช่องทางของเมโทรคลินิกทุกช่องทางนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนกับทรงจมูกสวยๆนะฮะเทคนิคของ Customized S-curve ที่เมโทรคลินิกประตูน้ำวันนี้สวัสดีครับ